สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับช่องพลายถุงเงินครับผม วันนี้เช้านี้น้องถุงเงินของเราก็เจอกันกับ หนุ่มน้อยอีกหนึ่งเชือกนะครับนี่คือทองคูณนะครับผมนี่คือทองคูณเนาะ อ่ามาเจอกันกับทองคูณแล้วก็หยอกกันเล่นกันนะ อ่าชอบ นี่ถ้ามาเจอเพื่อนแล้วก็จะข่มเพื่อนนะถุงเงินนี่ อ่าอย่ามาข่มเพื่อนเลยนะ ดูสิดูสิต่อยกันละต่อยกันละ อ่า ดูชนกันสิ ชนกับเจ้าทองคูณ เจ้าทองคูณทำไรนี่ เจ้าทองคูณทำไรนี่ โอ้ย ถุงเงินไม่สนใจทองคูณเหรอ <coughs> เท่าเท่ากันเลยนะครับกับทองคูณ ก็หยอกล้อเล่นกันเนาะ ตามภาษาช้างเด็กที่เจอกันนะครับผม ทองคูณหรือถุงถุงน้องถุงของเรา ที่เล็กกว่าเนี่ย ใครเล็กกว่าใครโตกว่านี่ โอ้เจ้าถุงมาทำไม มาทำไม อ้าวหนุ่มหล่อของเราทั้งสองเชือกเลยโอ้ถุงเงินขึ้นแล้วถุงเงินขึ้นแล้ว ถุงขึ้นแล้ว นี่ก็ทองคูณเนาะ มาเจอกันกับทองคูณแล้ว เดินทางมาเจอกันหนุ่มหล่อ เจ้าทองคูณเจ้าถุงเงินเจอกันทีไร ก็จะเล่นกันอย่างนี้นะครับผม ต่อยกันแล้วเอาต่อยกันแล้วเอาเอาเอาทองคูณสู้แล้ว ปกติทองคูณไม่สู้วันนี้ทองคูณทำไมสู้นี่ ของเราหลอยหลังครับ ถุงของเราหลอยหลังครับ ขึ้นหลังครับ โอ้จะจะขึ้นหลังแล้ว เอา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 เห็ดอย่างสูงลาสูง บักลาสูงละ เฮ้ยละ เอาครุไปไปเอาครุไป แปลงเขาอยู่ใส่แปลง ตอนเช้าวันนี้ก็มาเจอกันกับพี่ทองคำเนาะโอ้ดูจะขึ้นเขาอย่างเดียวเลย เอาขึ้นทองคูณเอาทองคูณนอนแล้วทองคูณนอนลงแล้ว อ่า ทองคูณไม่ทองคูณยอมแล้วนั่นทองคูณยอมแล้วนั่น เยอะเยอะเยอะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับผม เอาโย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  ดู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  เฮ้ย เฮ้ยเขาจะเอาคืนแล้ววิ่งหนีไป เขาเสียวคืนแล้วแล่นหนี ทองคูณเสียวคืนได้ผุ่นผุ่นผุ่นทองคูณ กอดกอดกันไว้คิดถึงกันแรง คิดถึงกันแรงนะ <coughs> ดูทองคูณทำสิดูทองคูณทำอะไร นู่นทองคูณ โน้ปะ โอ้เก่งเว้ยทองคูณตอนนี้เดี๋ยวนี้เก่งเว้ยชนเลย ไม่กลัวช้างงาเลยทองคูณนี่ เนอะโอ้ เก่งเขา ถุงเงินก็ยืนเชิงดูเชิงก่อนนะครับ โอ้ถุงเงินก็ยังเชิงก่อนครับเอาสู้กันเข้าไป สู้กันเข้าไป เอาเอาโอ้ทองเอาเอาทองคุณล้มแล้วทองคุณล้มแล้วเอาเลยได้โอกาสแล้วทองคุณล้มแล้วทองคุณล้มแล้วเอาเลยข้างดากกันเลย ทองคุณล้มแล้ว <laughs> เออลอยหลังเนาะลอยหลังเนาะ ลอยหลังเนาะ แต่ข้างข้างหน้าหันหน้านี้นู่นน่ะดูทองคุณทำวะ นู่นนู่นกูทองคุณไม่ยอมเว้ย ทองคุณอายุเจ็ดปีครับ ถุงเงินเราอายุห้าปีครับ จะสู้พี่ไหมนี่โอ้พี่ก็ไม่ยอมนะนี่ อ่าก็หยอกกันเนาะหยอกกันนะนี่ ลอยหลังทองคูณอย่างเดียวครับลอยหลังทองคูณอย่างเดียว ลอยหลังทองคูณอย่างเดียวเลยเอาสู้กันเบิ้ง โอ้ทองคูณเอาจริงแล้วทองคูณโกรธแล้วทองคูณโกรธแล้ว <laughs> มีขนาดสู้ก็ทองคูณ ก็หยอกกันนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ใช่ทำจริงกันจริงนะครับผมก็หยอกกัน โอ้หยอกกันไฮ ว่ามามามาละมามามาถุงเงินไม่หยอกไม่เล่นด้วยแล้ว ครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงินของเรานะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ